ครับ หันหลังให้จอทีวี ครับส่วนเพชรวังหินน้ำเงินครับเปิดเกมเดินแล้วครับสายกับขวาคู่นี้เพชรวังหินถีบนำไปก่อนครับ แข้งขวาเข้าไป แข้งขวาอีกทีครับแม่เตะลำตัวเตะล่างครับดึงไม่พ้นอ้าวดอกนี้ครับดึงพ้นแล้วครับทางด้านของร้อยปอนด์ ยังไม่รีบยังไม่เร่งยังไม่โต้ยังไม่เอาคืนครับนี่ครับไปสามแข้งแหมแต่ว่านานๆมาทีแต่เน้นครับอ่ะดูในครับพอเตะได้แล้วจับในแล้วครับร้อยปอนด์พยายามจะใช้ความแข็งแกร่งแต่ทางด้านของเพชรวังหินไม่ยอมครับดูครับพยายามจะขึ้นคอให้ได้แต่ว่าทางด้านร้อยปอนด์ไม่ยอมครับกรรมการดูแล้วว่ามัวแต่ยื้อกันไปยื้อกันมาครับแยกออกมาก่อนดีกว่าครับ
เริ่มเดินแล้วนะครับ เริ่มจะบดแล้วครับ เริ่มจะเดินตีหน้ายักษ์ขู่มากขึ้นครับ เตะขวาไปก่อนครับเพชรวังหิน จับได้เสียบดิรออะไรแล้วครับเสียบซ้ายคืนครับเตะเจาะล่างครับ เริ่มลำเลียงอาวุธหนักๆเข้าหาแล้วครับเพชรวังหินครับ
เสน่ห์ของมวยคู่นี้ครับคนนี้มุ่งมั่นแล้วครับ เอาจริงเอาจังขึงขังในการเดินออกอาวุธครับคือทางด้านของเพชรวังหินครับส่วนอีกคนครับก็ กำลังเข้าคอมเมนต์ในการชกเกมรับแล้วครับดูครับคอยรับและคอยโต้ เพชรวังหินนี่ได้ลูกขยันเอาแล้วครับจังหวะนี้รัวมาชุดใหญ่โดนบ้างไม่โดนบ้างครับร้อยปอนด์ต้องไล่แขนต้องดูครับพยายามจะไล่แขน สอดขวางหน้าเพชรวังหินยังไงครับแม่ยื้อกันไปยื้อกันมากรรมการบอกมานี่มานี่เริ่มใหม่ดีกว่า
เอาเดินครับ เจอแข้งซ้ายมา เตะได้เตะไปนะเตะได้เตะไปนะฉันขอบ้างครับเตะเจาะล่างคืนครับหมัดขวาลำตัวเตะขวาเจาะล่าง เจอแข้งซ้ายครับติดเบรกเอาไว้ก่อนครับ
อย่าไปชะล่าใจนะครับทางด้านของร้อยปอนด์ครับ เอาทรงเอาเหลี่ยมเอารูปอย่างเดียวไม่ได้นะครับกรรมการนี่ดูที่อาวุธเป็นหลักนะครับ เดินต่อครับทางด้านของ เพชรวังหินครับดูครับเน้นหนักๆเข้าไปเอ้าแม่ร้อยปอนด์เหมือนจะช็อตหรือเปล่าดูครับ แต่ว่ายังเก็บ
บนเวทีมีสายไฟด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิแต่ว่าดูครับไม่มีอะไรครับแม่ทำท่าให้แฟนมวยเสียวเล่นๆครับทางด้านของร้อยปอนด์นะยังเก็บอาการยังคุมได้ครับแต่ว่าเพชรวังหินนี่แรงเหลือเกินครับยกนี้ครับโอ้โห ช่วงพักยกนี่ไปกินอะไรมาครับออกมายกนี้นี่เปิดเกมเต็มเครื่องเลยครับ
คือไม่รู้บนเวทียังไงแต่ที่มุมน้ำเงินตอนนี้เริ่มเซิงแล้วครับ น้ำเงินเริ่มเซิงครับเดินเข้าหาลุยต่อเพชรวังหินครับเตะขวาเตะขวาจิ้มลำตัวอย่าสะดุ้งนะอย่าสะดุ้งนะเพื่อนเดินเข้าหาครับ ประเคนของหนักของแรงครับของที่ไม่มีใครอยากได้ครับเตะเจาะล่าง
แม่สีหน้าของร้อยปอนด์นี่ดูเหมือนจะมีปัญหาที่ขาซ้ายครับ
เพชรวังหิน
ว่าโดนเพชรวังหินเจาะเข้าไปจังหวะนี้ต้องจับในแล้วครับ เพชรวังหินพยายามจิกเข้าไปที่แผลเข่าครับหน้าขาข้างขวาของทางด้านร้อยปอนด์
มีปัญหาน้องอาจจะมีปัญหาที่ขาครับแต่ผู้โดยสารมีปัญหาที่กระเป๋าตังค์ครับ ไหวไม่ไหวครับ เจอเจาะแบบนี้ครับไหวไม่ไหวสับศอกครับกัดฟันแล้วสับศอกครับต้องกัดฟันก่อนด้วยนะครับแข้งซ้ายโอ้ย
อ่างไว้ให้หมดครับ
แข็งแข็งแข็งอ้าวยกสี่ว่ากันต่อครับร้อยปอนด์อยู่แดงครับน้ำเงินเพชรวังหินครับ
ร้อยปอนด์นี่อย่างที่บอกหลักเหลี่ยมเชิงนี่ฝีมือดีอยู่ที่การยืนระยะเท่านั้นโดนหนักๆนี่บางครั้งไม่ค่อยดีแต่ยกนี้นี่ออกมาโชว์แล้วครับอ้าวปล้ำในเลยออกมาสู้ในด้วยยกนี้โอ้มีศอกมาดูกันนะครับว่าจะโอ้อาวุธเนี่ยสวยทุกลูกแรงทุกลูกครับ
โอ้ย แม่ ยกที่แล้วนี่เหมือนจะ drop ไปแต่ว่ายกนี้ครับดูร้อยปอนด์ครับแข้งซ้ายนี่มายาวๆครับขณะที่เพชรวังหินนี่พยายามจะเปิดเกมเดินครับแต่ว่าร้อยปอนด์ชิงเดินก่อนครับแม่อยู่ที่จังหวะแล้วครับแบบนี้ครับ เกมกลับมาเปิดกว้างอีกครั้งครับสำหรับคู่รองของรายการครับ
เบียดเข้าไปสู้ในแล้วก็มีศอกด้วยโอ้โหเรียกว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องตามสไตล์ของค่ายศิษย์ยอดธงเลยครับอยู่ที่ความแข็งแรงตอนนี้โดนล็อกคอจะหายหรือเปล่าเอาบิดเข้าไป เพชรวังหินโอ้โหเอาละครับเริ่มจะเบียดปล้ำในจะแรงต้นน้ำหรือเปล่าครับร้อยปอนด์
โอ้โหยก3ยก4ครับไม่รู้หนังม้วนเดียวกันหรือเปล่าครับแต่ว่าฉายคนละทีนะโอ้ตีขวาครับแทงคืนเหมือนกันเพชรวังหินครับศอกสั้นๆครับโอ้โหแล้วเสียบดอกนี้ครับเสียบดอกนี้ครับโชว์ด้วยนะ
อย่างที่คุณเอกบอกครับเหมือนดูหนังคนละเรื่องครับ คนละยกอะแต่ว่าต้นยกเนี่ยร้อยปอนด์ทำได้แต่พอผ่านครึ่งทางไปแล้วมาดูครับจะเป็นอย่างไรครับอ่ะดูครับร้อยปอนด์ เดินครับขวางหน้า ทางด้านของเพชรวังหินพยายามจะขึ้นคอครับนี่ครับไม่แต่งตัวครับเพชรวังหินร้อยปอนด์ไล่แขนไปขวางหน้าไปแต่เพชรวังหินไม่สนครับตีอย่างเดียวครับ
โอ้โหกระโดดตีนี่แหละครับจังหวะศอกนี่ก็ประมาทไม่ได้ มีศอกอันตรายโดยเฉพาะลูกกันคออีกอย่างนะครับ มาดูนะครับเพชรวังหินจะไปรับเยอะไม่ได้แข้งนะครับเบียดเข้าไปพอจับได้นี่ก็ทุ้งแต่ละดอกโอ้โหเนื้อเหมือนกันเกมกันยกโอ้ยเรียบ้ร้อยเลยครับดอกนี้
โอ้โห โอ ย ไปเลยครับ
แทงทีเดียวครับเรียบร้อยกรรมการยุติการชกเลยครับในยกที่4นะครับ ก็เป็นทางด้านของเพชรวังหินเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่4ครับ อยู่ที่การยืนระยะอย่างเดียวอย่างที่บอกนะครับร้อยปอนด์นี่จัดจ้านจริงๆแต่ว่าโดนหนักๆนี่การยืนระยะไม่ค่อยดี ดูภาพช้าๆดูจังหวะไล่แขนแทงก็สู้ก็ทำได้ดี แข้งซ้ายก็ออกเนียนนะครับจังหวะพอล็อกได้นี่แหละครับเริ่มจะตีเริ่มจะกระชาก ทำได้ดีแล้วครับมาดูจังหวะแทงเข้าไปโอ้โห นี่ว่าตอนนี้ยังไล่แขนแทงสู้ได้ดีนะครับร้อยปอนด์มาดูจังหวะนี้นะครับจังหวะสุดท้ายนี่นะครับแทงเข้าไปโอ้โหดูครับตอนนี้เนื้อทั้งนั้นมาดูดอกสุดท้ายหรือเปล่าครับดอกนี้ปากเดียวนี่เรียบร้อยเลยโอ้โห เรียกว่าไม่ไหวครับ โดนเข้าไปหนักๆทั้งนั้น